ปัจจุบันนี้นะครับมาตรฐาน Wi-Fi ที่เราใช้กันเนี่ยครับก็คือ Wi-Fi 6 นะครับหรือว่า Wireless AX นะครับหรือว่าถ้าเป็นคนที่รวยๆขึ้นมาหน่อยใช้ Router High End ที่ซื้อเองเนี่ยครับแต่เมืองไทยยังไม่ค่อยเห็นนะครับก็อาจจะเป็นมาตรฐาน Wi-Fi 6E Wi-Fi 6E หรือว่า 6 Extended นั่นเองนะครับหลักๆแล้วที่แตกต่างกันเลยก็คือ i6E เนี่ยมันก็มี Extend คลื่น6 กิกะเฮิรตซ์ออกมาให้ใช้กันอีกหนึ่งคลื่นนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพอะไรต่างๆ ให้ดีกว่าเดิมนะครับแต่ว่าหลายคนอาจจะคิดว่าอุ้ยมาตรฐาน Wi-Fi 6 เนี่ยมันเป็นมาตรฐานที่ใหม่มากๆที่เราเพิ่งได้ใช้กันนะครับอันนี้ก็จริงอยู่ส่วนหนึ่งและก็ไม่จริงนะครับไอ้ข้อที่จริงเนี่ยก็คือเพิ่งได้ใช้กันในมาตรฐานคนทั่วไปนะครับแต่ว่าถ้าเรามองกันถึงการเปิดตัวของ Wi-Fi 6 Wi-Fi 6 เนี่ยครับมันเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2019 นู่นเลยนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนมีคำถามว่าอ้าวเราถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนเป็น Router Wi-Fi 6 เลยเนี่ยเราควรจะรอ Wi-Fi 7 ออกเลยไหม Wi-Fi 7 จะออกมาเมื่อไหร่ มีประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังครับคำตอบก็คือณเวลานี้นะครับข้อมูลล่าสุดที่เราทราบเนี่ยก็คือ Wi-Fi 7 Wi-Fi 7 เนี่ยครับก็จะมาในช่วงปี 2024 นะครับหรือถ้าพูดได้ง่ายถ้าคุณซื้อ Router Wi-Fi 6 ตอนนี้นะครับคุณก็จะไม่ตกรุ่นตกมาตรฐานไปอีกอย่างน้อย 2 ปีนะครับอย่างน้อยนะ ฟีเจอร์หลักๆของ Wi-Fi 7 มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือการพัฒนาประสิทธิภาพของคลื่นความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์คลื่น 5 กิกะเฮิรตซ์ที่เราใช้กันอยู่แล้ว ตั้งแต่ในยุค Wi-Fi 5 เป็นต้นมานะครับ แล้วก็ไอตัวคลื่น 6 กิกะเฮิรตซ์ที่มีอยู่ใน Wi-Fi 6E เนี่ย ก็จะมาเป็นมาตรฐานหลักในตัว Wi-Fi 7 ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อีกอย่างที่อัปเกรดขึ้นมาก็คือในเรื่องของช่องสัญญาณนะครับ มันก็จะกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ ใน Wi-Fi 6 Wi-Fi 6 ของเราเนี่ยใช้ที่ 160 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ไอตัว Wi-Fi 7 ตัวใหม่ก็จะขยับขึ้นไปที่ 320 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วค่า Quadrature Amplitude Modulation หรือว่า QAM เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็น 4,096 QAM ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หมายความว่าทั้งหมดนี้ข้อมูลในการโอนถ่ายเนี่ยมันจะรองรับสูงขึ้นนะครับ transmission rate ของ Wi-Fi 7 นี้โดยรวมจะทำให้สูงสุดถึงประมาณ 40 กิกะบิตต่อวินาทีนะครับ และก็ 5.8 กิกะบิตต่อวินาทีสำหรับ 1 เครื่องนะครับ คุณลองคิดภาพดิ มันจะฟินแค่ไหนนะครับ คุณเข้าไปดูใน Network Setting แล้วคุณเห็นว่า Connection Speed ของคุณผ่าน Wi-Fi มันอยู่ที่ตัวเลข 5.8 กิกะบิตต่อวินาทีนะครับ สายแลนมาตรฐานปัจจุบันนะครับก็1 กิกนะครับ 1G นะครับ หรือว่าพวกไฮโซขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็อาจจะเป็น 2.5G 5G นะครับ หรือว่าถ้าโคตรเทพจริงๆนะครับ ก็คือ 10G นะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi 7 ในปี 2024 นะครับ คุณอาจจะได้เห็น connection speed เห็น link speed ที่ 5.8 กิกะบิตต่อวินาที ไม่ต่างกับสายแลนเลยก็เป็นไปได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามาตรฐานสายแลนจะมีการอัปเกรดขึ้นไปหรือเปล่านะครับ ถ้ามันยังหยุดนิ่งอยู่ที่ 2.5G เนี่ยกลายเป็นว่า Wi-Fi อาจจะแรงกว่าสายแลนแล้วก็เป็นไปได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับไอ้ link speed เท่านี้ครับมันก็อาจจะเป็นเฉพาะระยะใกล้ๆ แบบคุณนั่งอยู่ในห้องเดียวกันกับเราเตอร์ห่างกันไม่กี่เมตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอออกไปไกลๆแล้วนะครับ ก็แน่นอนว่า speed มันต้องตกลงไปตามลำดับ หรือว่าถ้ามีกำแพงมากั้น ก็แน่นอนว่า speed ก็ต้องตกลงไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เพราะอะไรนะครับ เพราะว่ายิ่งความเร็วสูงเนี่ยครับยิ่งใช้คลื่นกิกะเฮิรตซ์ที่เป็นตัวเลขสูงๆเนี่ยครับกำลังการส่งพลังการทะลุทะลวงเนี่ยมันจะน้อยกว่าพวกคลื่นที่มันมีแบบ 2.4 กิกะเฮิรตซ์อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็แน่นอนว่าความเร็วในการโอนถ่ายข้อมูลจะสูงกว่าเพียงแค่มันไปได้ไม่ไกลเท่านั้นเองครับ ถัดมานะครับ อันนี้ก็จะพูดถึงในส่วนของทาง Intel นะครับ Intel เนี่ยเราก็อาจจะนึกถึงพวกแบรนด์ CPU อะไรอย่างนี้ใช่ไหมหลักๆแล้วก็ใช่นะครับ คนส่วนใหญ่ถ้านึกถึงก็จะเป็น CPU Intel แต่ว่า ถ้าคุณลองเข้าไปดูที่ Device Manager และคุณลองดูชิป Network เนี่ยว่าโน้ตบุ๊กของคุณชิป Wi-Fi เป็นอะไร การ์ดแลนเป็นของยี่ห้ออะไรนะครับ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ในตลาดนะครับจะต้องขึ้นมาเป็น Intel ทั้งนั้นนะครับ เพราะ Intel เนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตการ์ด Wi-Fi แล้วก็การ์ดแลนที่เป็นเจ้าใหญ่ที่สุดในโลกณเวลานี้นะครับ ล่าสุดนี้ทาง Intel นะครับเขาออกมาให้ข้อมูลเองนะครับว่าทางบริษัทเขาเนี่ยจะทำการเปิดตัว Wi-Fi 7 แล้วก็การ์ดอะไรต่างๆ ในปี 2024 นะครับ Vice President ของฝั่ง Intel Wireless อย่างนาย Eric McLaughlin นะครับเขาบอกว่าเขาได้ทำการ พัฒนาอุปกรณ์ให้พยายามผ่านมาตรฐาน Certification ของ Wi-Fi Alliance หรือว่า Wi-Fi 802.11 BE Wi-Fi 7 เนี่ยครับให้ได้ภายในปี 2024 นี้ ซึ่งจะมีอุปกรณ์พร้อมรองรับทั้งกลุ่ม PC และก็แล็ปท็อปเลยนะฮะ ส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่า Wi-Fi 7 เนี่ยเป็นอะไรที่ยังค่อนข้างจะไกลตัวพอสมควรนะครับ ซึ่งในปี 2024 ที่ทาง Intel บอกว่าจะเปิดตัว แล้วก็มาตรฐานที่จะเอามาใช้งานเนี่ยครับมันเป็นมาตรฐานที่จะเปิดตัวใช้งานในกลุ่มไฮโซเฉยๆ เหมือน Wi-Fi 6 ในช่วงแบบ 2 ปี 3 ปีที่แล้วอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่กว่าจะให้คนทั่วไปใช้งานจริงได้เนี่ยครับก็อาจจะมีปี 2025 และกว่าที่ ISP จะมาแจก Wi-Fi 7 Router เนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะเป็น 2026 2027 นู่นเลยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่คุณเห็นตอนนี้ครับ ถึงแม้ Wi-Fi 6 เป็นมาตรฐานหลักนะครับ แต่ว่าเพิ่งมาปี 2 ปีนี้เองนะครับที่ ISP เขาแจกเราเตอร์ Wi-Fi 6 เป็นของแถมนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งในการโปรโมท ISP ของเขาเพื่อที่ให้คุณใช้เน็ตได้เต็ม1กิกะบิตนั่นเองนะครับ ในอนาคตถ้าเน็ตเนี่ยมันดันขึ้นไปแบบ5กิกะบิตอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นไปได้ที่ ISP เขาจะมาแถมเราเตอร์ Wi-Fi 7 จากโรงงาน แต่กว่าจะถึงตอนนั้นนะครับ ผมคิดว่าคุณซื้อเราเตอร์ Wi-Fi 6 ตอนนี้ยังไม่ตกรุ่นแน่ๆนะครับ แต่ถ้าคุณกลัวตกรุ่นจริงๆเนี่ย คุณโทรไปหา ISP คุณเลยนะครับว่าขอเปลี่ยนเราเตอร์เป็น Wi-Fi 6 หน่อย แน่นอนเขาก็จะจัดการให้คุณแบบฟรีๆนั่นแหละ